一体か。別にいいか。
อาวุธต้องรอ reload อีกเหมือนกัน
邪魔するやつは潰せばいい。
นี่ ulti
そうでしょ、オルガ。
ปืนปีกคู่
お前が俺たちを
ไม่โดนด้วยล่ะ ไม่โดนด้วยล่ะ
こんなところで終わらせてくれるはずがねえ。なあ、いいか。行くぞ、バルバドス。
ดูท่าดาบฟันเบามาก สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Xzilla Gamer TV นะครับ วันนี้อยู่กันในเกม PC SD Gundam Battle Alliance นะครับ ก็เกมนี้เป็นเกมแนว Action RPG นะครับ ก็สะสมหุ่นโมบิลสูทต่างๆ แล้วก็ ต่อสู้ลุยด่านมีตีบอสด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ จะมาลองใช้หุ่น วิงกันดั้มโจโฉนะครับ ว่า จะเป็นยังไงเนาะโอเค เดี๋ยวเราเลือกไปที่ MS ก่อนโมบิลสูทที่เราจะใช้นะครับ เกมนี้ก็จะมีโมบิลสูทรวมหลายๆภาคเลยนะ อย่างภาคจีกันดั้มนี่ก็มาหลายตัวนะครับ แต่ส่วนล่างก็จะเป็นตัวหลักๆนั่นแหละ นะครับ โอเควิงกันดั้มโจโฉนะครับ หรือว่าโจโฉวิงกันดั้มเนี่ย ก็จะเป็นสาย shooter เป็นสายยิงไกลนะครับ การโจมตี ระยะไกลด้วยการยิงจะแรงนะครับ แล้วก็ค่า boost อยู่ที่ประมาณ 115 ที่เลเวล 1 นะ ตรงนี้มันสามารถพัฒนาได้นะครับ อันนี้คือค่า status คร่าวๆ สามารถกันการโจมตีอาวุธยิงกายภาพได้ค่อนข้างดี แล้วก็อาวุธประชิดหลักจะเป็นดาบปีกคู่ อาวุธยิงหลักจะเป็นดาบปีกคู่ฟันนะครับ แล้วก็อาวุธรองที่1เป็นดาบปีกคู่ ฟันต่อเนื่องด้วย แล้วก็อาวุธรองที่2เป็นดาบปีกคู่แบบบินโจมตีนะครับ ถ้า ulti จะเป็น ดาบวิหกเทพพิชิตฟ้า เป็นอาวุธยิงแบบกายภาพนะ เดี๋ยวเราจะลองเอาไปลองใช้งานดูนะครับ แรกๆนี่ต้องฟาร์มในด่านก่อน ก็สามารถเลือกภารกิจต่างๆลงได้ หรือจะเล่นแบบออนไลน์ก็ได้นะครับ แบบโหมดผู้เล่นหลายคนแล้วเอาไปแจมกับเขา แต่ด่านมันก็จะยากขึ้น โอเคเราลองไปเนี้ยเนื้อเรื่องของเทคกระดัน <laughs> เราปืนบีมไปเล่นเทคกระดัน เดี๋ยวเลือกจริงๆมันเลือกค่าอันนี้ได้นะ MA ที่มาช่วยได้นะครับ แต่ว่าเราไม่ต้องเลือกหรอกใช้เป็นไคชิเดนกับฮายาโตะนี่ก็ได้ ที่เป็นการแท้งกับการแคนนอนนะครับ
前にブレイク現象が起き
โอ้ด่านนี้ต้องสู้กับ
作戦開始の状況が
เอเปียนนี่นะอ๋อไม่ใช่มันเปลี่ยนเนื้อเรื่องแล้ว
それを説明。私たち、
ถ้า
秋広くんの
เป็นเนื้อเรื่องของอาบาวต้องสู้กับเนื้อเรื่องของอาเป็นเนื้อแท้ของเทกาดันแล้ว
クロノ
ถ้าแบบมิติผกผันจะเป็นไปสู้กับเอเปียนนะครับ จะมี2อันให้เลือก เล่นได้นะ
カイさん、先に出ます。ガンタンク発進よし。
กันแทงแล้วก็กันแคนนอน
ハヤトの野郎、一番乗りを先取りしやがって。ガンキャノン出るぜ。
แล้วก็ของเราเลือกเป็น
残さずかけるよ。
โอ้มีมิกาสกิออกัสมาช่วยด้วย
俺の全部。
ปาปาทอสสภาพเละมาเลยของเราเป็น <laughs> วิงโจโฉช้า
最後だからな。
ギャラルホルン側は浮き足立ってる。
การเคลื่อนที่ค่อนข้างช้านะ
成功。あとは団長さんたちがうまくやってくれれば。
オルガなら大丈夫だよ。絶対にやり遂げる。
โอ้
こっから先は行かせねえ。
私たちは三日月くんと町へ向かいます。筋肉体で敵を抑え込んで。
บอกว่าเป็นโจมตีระยะไกลแต่ว่า
当然だ。
ดูจากอาวุธที่ใช้นี่
三日月こそ遅れるなよ。
ああ。
อ๋อเป็นการฟันดาบไปไกล
ここで全部終わらせる。
ブルーミッションが成立してるのに
แล้วก็โฉบเข้าไปหา
足りないデータがあるな。でもシミュレーションには細かい差異は出るものなんでしょ。ガンダムがいないとなると話は別だよ。
ก็ค่อนข้างแปลกนะครับ โอเคเดี๋ยวเราต้องไปที่ตรงนู้น
ガンダムキマリストデータ、絶対に必要になるピースなんだけど。
ข้ามภูเขาไป
俺たちは計画通り
ไกลเชีย
マカナイのじいさんを連れてエドモントンの議事堂へ向かう。
団長、気をつけて。
ศัตรูเอ้ย
何が起こるかわからないみたいです。
百も承知だ。鉄華団の未来のために
เจอเกรซด้วย
お前らの命を懸けてくれ。
ごめん、突っ込め。
อาวุธของวิงโจโฉน่าจะเป็น
団長が出れねえぞ。
お前たちの思いは絶対に無駄にしねえ。
สไตล์ อาวุธยิงไกล
あれ、
ไกล
飛んで
ไกลจริงหรือเปล่า
団長さん、気をつけて。
正気か。奴らこんな街中にモビルスーツだと。
オルガ。
何が起きたの？小隊長、三日月くん、
คือมันโจมตีไกลแต่เป็นฟิสิกส์
先を急ぎましょう。
ค่อนข้างแปลกเหมือนคล้ายๆว่า กระโดดเข้าไปโจมตีใกล้ๆอ่ะ มีเกรซตรงนั้นอีกเครื่องหนึ่ง
捉えた。
これはどうだ。
こんなとこにまでモビルスーツを。
何をしている。
ผมว่ามันไม่เชิงว่าเป็น sharpshooter เลยนะเนี่ย
この星ってブレイクミッションの時にアフターコロニー時代のモビルスーツが現れたよね。
แล้วก็สู้ระยะใกล้ก็ไม่ดีด้วย
この星ではモビルワーカーしかいないはずなんだけど、
โอ้ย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 แย่แล้วเอาระเบิดเฉย
どうしてこれだけのモビルスーツが。
いいよ、なんでも。
ซ่อมก่อน
全部潰せばいいだけだ。
ヒマリスのデータが足りないことがブルーミッションに影響しているの。
オルガ、
ศัตรูค่อนข้างเยอะมากเลย
あとはクーデリアもすぐに行く。
小隊長、まだまだ敵の数が多いから囲まれないように注意して。
โหคือเน้นโจมตีแบบต้องมีคนแทงง่ายอ่ะตัวเนี้ย
先にチェインブレーカーをぶっ放して弾き返しちゃおう。
เล่นยาก
何それ。一匹一匹プチプチ潰してくよ。
どちらにするか、やり方は任せるわ、小隊長。
เข้าไปบูใกล้มากไม่ได้นะโดน damage ร่วงไปเอง
まだまだ元気が片付けないと団長さんたちが危ないよ。
心配しなくても。
オルガは一度やるって言った仕事は絶対にやり遂げるよ。
議事堂まであと少しだ。
เป็นเหมือนสาย
持たせてくれ、ミカ。
大丈夫。
แจม
倒すべき敵は分かってる。
街のそばで。
出てこなければよかったのに。
โอเคมาละ เจอกับบอสของด่าน
これがそうだ。
ก็จะเป็นไอดาตันนะครับ กับเกรซที่เป็นตัวพิเศษอะ เกรซไอ
俺の本来あるべき姿。
この大きさでモビルスーツなの？
ซึ่งตัวนี้เราเข้าไปบวกใกล้ๆไม่น่าจะ work
アヒーナ君たちを突破した。
มันโหดอยู่แล้วแหละ
そう。あれが人とモビルスーツの一体化を果たしたというグレイズアイン。
一体か。別にいいか。
อาวุธต้องรอ reload อีกเหมือนกัน
邪魔するやつは潰せばいい。
นี่ ulti
そうでしょ、オルガ。
ปืนปีกคู่
お前が俺たちを
ไม่โดนด้วยล่ะ ไม่โดนด้วยล่ะ
こんなところで終わらせてくれるはずがねえ。なあ、ミカ。
行くぞ、バルバドス。
ดูท่าดาบฟันเบามาก
罪深き子供め。
誰それ。
この動き、普通じゃない。
ちょっとじっとしてろ。
なんてことだ。君たちの罪は止まらない。加速する。
俺たちは議事堂へ向かう。そっちは任せたぞ。
ああ、
คู่ต่อสู้เสียหลักแล้ว
任された。
罪深き子供。暗くいよ。お前たちと戦うつもりなどなかった。お前たちを救うつもりでいたというのに、その慈悲深き思いが
เฮ้ยเกือบโดน
なぜ伝わらない。
โอ้ยแย่แล้วเฉียวไปนิดนึง
あのおっさんは自分で死にたがってたよ。
やはり貴様は出来損ない。
โอ้ยโดนแล้วโดน
正しき人道を理解しようとしない野蛮な獣なのに、あろうことかその救いに手をかけ、冷たい墓標の下に引きずり込んだ。
おい、バルバドス。いいからよこせ。お前の全部。まだだ。バルバドス。
เรียบร้อยนะน่าจะจบแล้วนะครับ
何？
まだだ。もっと、もっと、もっとよこせ、バルバドス。
ガンダムバルバトスだ。
ยังไม่ตายอีกเหรอ
ちょっとさくら、ミカサ君は大丈夫なの？大丈夫だよ。これが彼が選んでいた道だ。
เอ้ยแย่แล้วโดน
さくら、回線つなげるか。
団長さん、レーザー通信用ドローンの配備完了。鉄華団のみんなに連絡できるよ。
お前ら、聞こえるか。まかないとクーデリアは議事堂へ送り届けた。
เป็นตัวที่เล่นค่อนข้างยากเหมือนกันนะ
俺たちの仕事は遂行したんだ。だから
sharpshooter ที่
こっから先は死ぬな。
โจมตีด้วยดาบแล้วโดดเข้าไปหาระยะประชิด
もう死ぬんじゃねえぞ。こっから先に死んだ奴らは団長命令違反で俺がもっぺん殺す。だからいいか、何としてでも、這ってでも、それこそ死んでも生きやがれ。
うん。
จังหวะนี้แหละอีกทีนึง ulti
オルガ。
ดาบปีกคู่เรียบร้อยนะครับ
お前にだけは言われたくないよ。
クランクにボードウィン特務3佐、私は私の正し。
โอ้โหกว่าจะเอาชนะได้
そのガーディアボードウィン特務3佐と
แทบแย่
キマリスは結局現れなかった。
オルガが止まらない限り、俺も止まらない。
แต่ข้อดีก็คือตัวนี้
これまでも、
repair kit ค่อนข้างเยอะนะ
これから
やったの？
เริ่มมานี่มี5 ชิ้นเลย
これでトゥルーミッション完了よね。キマリスのことは気になるけどエラーは出てない。ブレイクアウトするよ。
作戦終了っと。帰還するぜ。
ก็ภารกิจเสร็จสิ้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการใช้งานคร่าวๆของตัว ละครวิงโจโฉกันดั้มนะ บอกเลยว่าเล่น <laughs> ค่อนข้างยากเหมือนกันตัวนี้นะครับ เพราะว่ามันจะเป็นสายยิงไกลแต่อาวุธที่ใช้มันกลายเป็นดาบที่ฟันออกไป แล้วก็พุ่งตัวไปฟันใกล้ๆซะมากกว่า ทั้งที่พอเข้าระยะประชิดแล้วการเคลื่อนไหวของ วิงโจโฉมันค่อนข้าง หนืดนิดนึงอ่ะ ผมว่ามันหนืด นะเทียบกับตัวโมบิลสูทกันดั้ม ตัวธรรมดานะ อาจจะต้องมีการใส่ part เพิ่มนะครับ ก็อาจจะต้องแต่ง part เพิ่มนิดนึง เพื่อเสริมพลังอะไรแบบเนี้ยเนาะ โอเค อ๋อ ได้ frame ของอันนี้มาด้วย ไม่ใช่ frame เขาเรียกว่าแปลนของบาวาทอสร่าง6นะครับ โอ้เคลอะมาเชียร์ สนิมนี่ยังเคลอะ โอเคสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวจบเอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้ากับหุ่นตัวต่อไปนะครับที่เราจะเอามา
バルバトスのパワーアップ。あんなブースト機能があるなんて。
แนะนำเรื่อยๆในเกมนี้เนาะ
そんな単純。
แล้วก็สำหรับเกมนี้ก็จะมีไลฟ์ในช่วงเย็นนะครับ
アッターコロニーの時代、サークキングダム防衛戦ね。
ยังไงก็กด Subscribe ไว้แล้วเจอกันได้วันนี้ลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ
オデッサに帰るための最後の修正。